สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรีวิว Walther PPK S ปี 2025 ปืนพกที่ไม่เพียงแต่คงสถานะความเป็นตำนานเอาไว้ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาแต่ยังได้รับการอัปเดตอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้สอดคล้องกับความคาดหวังของนักยิงรุ่นใหม่ ทั่วโลกปืนรุ่นนี้เป็นที่รู้จัก ในฐานะหนึ่งในปืนพกที่มีชื่อเสียงที่สุด ด้วยความโด่งดังจากภาพยนตร์ และประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน PPK S ยังคงยืนหยัดในฐานะสัญลักษณ์แห่งความหรูหราความกระทัดรัด และความน่าเชื่อถือ ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงดีไซน์ภายนอกสมรรถนะจริงจุด เด่นเฉพาะราคาปัจจุบันและสรุปว่าปืนรุ่นนี้ยังคงน่าซื้อในปี 2025 หรือไม่ เริ่มจากภายนอก Walther PPK S ปี 2025 ยังคงรักษาสมดุลระหว่างกลิ่นอายความคลาสสิก และความทันสมัยได้อย่างลงตัวเมื่อมองครั้งแรกคุณจะเห็นได้ทันทีถึงโปรไฟล์บางเฉียบเส้นสายที่เรียบง่ายโค้งมนในสไตล์ดั้งเดิม และขนาดกระทัดรัดที่ทำให้ปืนรุ่นนี้แตกต่าง และจดจำได้ง่ายโครงสแตนเลส ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหรา ซึ่งปืนขนาดเล็กน้อยรุ่นไหนก็ยากจะเทียบได้ Walther ยังคงรักษา DNA ดั้งเดิมของ PPK ไว้แต่เพิ่มรายละเอียดเล็กน้อย เช่นงานกลึงที่แม่นยำ ขึ้นร่องสไลด์ที่ลึก และจับถนัดมือขึ้น และผิวเคลือบที่ทนต่อการสึกหรอมาก กว่าเดิมด้ามจับถูกออกแบบให้ยาวขึ้นเล็กน้อย เพื่อรองรับมือใหญ่ ทำให้จับถนัดขึ้น โดยไม่เสียความสามารถในการพกซ่อนดีไซน์ โดยรวมยังคงความสง่างามที่แฟน PPK ชื่นชอบ พร้อมความรู้สึกที่เข้ากับยุคสมัยในปี 2025 ด้านสมรรถนะ Walther PPK S 2025 มอบประสบการณ์การยิงที่คุณคาดหวังได้จากปืนพกป้องกัน ตัวที่มีรากฐานตำนานโดยปืนรุ่นนี้ใช้กระสุน 380 ACP ซึ่งให้แรง recoil ที่ควบคุมได้ง่ายยิงสบายแม้จะซ้อมยิงยาวนานระบบไก double single action มอบทั้งความปลอดภัย และความยืดหยุ่นไก double shot แรกหนัก และมั่นใจส่วนการยิง single shot ต่อมานั้นเบาและคมช่วยให้ยิงได้แม่นยำขึ้นลักษณะโครงปืนที่เป็นลำกล้องคงที่ก็ช่วยเพิ่มความแม่นยำในตัว ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับปืนขนาดกระทัดรัดศูนย์เล็งแบบเตี้ยได้รับการปรับให้มองเห็นชัดขึ้นเหมาะกับผู้ยิงยุคใหม่ที่ต้องการจับเป้าเร็วความเชื่อถือได้ ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของ Walther และรุ่นนี้ก็ทำได้ดียิงได้ลื่นกับกระสุน นคุณภาพและดูแลง่ายแม้จะไม่ใช่ปืนที่ออกแบบมาเพื่อแข่งขัน หรือใช้เชิงยุทธวิธีหนักหน่วง แต่ในการพกพาป้องกันตัวหรือใช้จริง ในชีวิตประจำวัน PPK S ก็ยังคงน่าประทับใจ สิ่งที่ทำให้ Walther PPK S 2025 โดดเด่น คือเอกลักษณ์เฉพาะอันดับแรกคือมรดก ทางประวัติศาสตร์ที่หาตัวจับยากปืนรุ่นนี้เป็นหนึ่งในปืนที่มีชื่อเสียง และมีสไตล์มากที่สุด ที่เคยถูกผลิตการครอบครอง PPK S ไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้งานแต่คือการได้เป็นเจ้าของส่วนหนึ่ง ของประวัติศาสตร์เกือบศตวรรษนอกจากนี้ยังเป็นปืนที่เหมาะสำหรับการพกซ่อนด้วยโปรไฟล์ที่บางทำให้ใส่ซองพกหรือซ่อนในร่างกายได้ง่ายอีกจุดเด่นคือโครงโลหะทั้งกระบอกซึ่งต่างจากปืนพกซ่อนยุคใหม่หลายรุ่นที่ใช้โครงโพลิเมอร์ทำให้ PPK S ให้ความรู้สึกแข็งแรง งอและมั่นใจยิ่งขึ้นและแน่นอนปัจจัยด้านวัฒนธรรม ก็ไม่อาจมองข้ามปืนรุ่นนี้มีเสน่ห์ในตัวเองดึงดูด ทั้งนักสะสม และผู้ที่อยากได้ปืนพกซ่อนที่มีเอกลักษณ์ ด้านราคา Walther PPK/S 2025 อยู่ในกลุ่มปานกลางถึงสูง เมื่อเทียบกับปืนพกป้องกันตัวขนาดกระทัดรัดอื่นๆ โดยราคาจะอยู่ราว 750-900 ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับ finish และการจัดจำหน่ายทำให้แพงกว่าปืนโพลิเมอร์บางรุ่นแต่ก็ยังถูกกว่าปืนหรูคุณจ่ายเพื่อได้งานประกอบที่ประณีตชื่อเสียง และเสน่ห์เหนือกาลเวลา